ตอนนี้เราเข้ามา ใน อุทยาน วั่งเซี่ยนกู่แล้ว เราเข้ามาข้างในแล้วนะ เราจะเข้าไปชมบรรยากาศข้างในว่า สวยงามขนาดไหน ที่นี่สามารถพาน้องหมามาได้ด้วยนะ เข้าคิว
这边这边，到我后面哈，到我后面。啊，那边不不不
不用身份证吧？
不用身份证。
อ่า เราเข้ามาในหุบเขาวั่งเซียนกู่แล้วค่ะทุกคน เราจะเก็บทุกมุมของที่นี่ไหวไหม เขานัดเจอเราตอนหนึ่งทุ่ม ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง ทุ่มครึ่ง เป็นเวลากี่โมงแล้วตอนนี้
บ่ายสาม
ตอนนี้บ่ายสามโมง เราจะพยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุด อันนี้เป็นภารกิจของเรา
跟大家说一下哈。
มาค่ะ เราจะพาเดินขึ้นสะพานกัน ก่อนดูวิวก่อนได้ไหมพ่อ วิวสวยมาก น้ำแรงมากเลยอ่ะ เสียงน้ำคือดังมากเลยอ่ะ
เอาน้ำก่อนได้ไหม
ได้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 